พงพัฒน์ลูกท่าเรือ กราบขอรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ พร้อมด้วย ดาวร้ายน้องแชมป์นะครับหรือว่า เรื่องชัยราเชนครับ ทายาทของคุณราเชนเนตรลาภ พร้อมด้วยน้องแฟรงค์ครับนี่ครับน้องชายของเพลงน้องเอส
เมื่อครบกำหนดหนึ่งปีจะจัดโยธีข้ามถิ่น กองโยธา ของสารวิน จะยกเข้าถิ่น เมืองไทย
อันตัวเรา มัสลุม ก็เคยได้ทุ่มเต็มที่แต่หน้าตยา นางนี้ เห็นเรา ไม่มีความหมาย
ส่วนตัวเรา มาแน่ตายก็เป็นนายทัพหน้ารับใช้พุทธงองค์ราชา จะเป็นทัพหน้าไม่นาย
จะบุกเมืองใหญ่ไทยเหนือ ไม่ให้มันเหลือ อะไร
ถวายพระโคมให้ผมท่าน
ถวายบังคมให้กับเสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะลูกของพ่อ
เดี๋ยวก้าวฉันมาไหม
ตามสบายลูก
ขอบคุณครับ
เวลานิดนะครับกลับขอบคุณนะครับ
จะมาไม่ยังองค์ท่าน
สำหรับรางวัลให้กับน้องแชมป์แล้วก็ น้องแฟงนะครับ อาพงพัฒน์คืนนี้ไม่มีจ้างเนี่ย
ไม่ค่อยมีใครรัก
ขอบคุณนะครับ
ขอเดชะเสด็จพ่อ เมื่อครั้งที่เรา ไปประลองฝีมือ ในครั้งนั้น ก้าวกระหม่อมฉันเนี่ย คิดว่าคงได้เมียมาฝากเสด็จพ่อแน่นอน ไปสู้กับผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชื่อว่านาตยาเสด็จพ่อรับรางวัลก่อนนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ ที่มอบให้กับดาวร้ายฝ่ายชายในทีมงานครับ นะครับ ขอบคุณนะครับครับผมรู้สึกว่าจะมีคนเริ่มรักหลายคนแล้วครับตอนนี้
เสด็จพ่อ เมื่อครั้งที่เราไปประลองฝีมือ ที่เมืองไทยเหนือ ก้าวของฉัน กะว่าจะได้เมียมาฝากเสด็จพ่ออยู่แล้วเชียว ไปสู้กับผู้หญิงตัวเล็กๆยังไงก็สู้ก้าวของฉันไม่ได้แต่ที่ไหนกันได้เสด็จพ่อ มีฝีมือก็ไม่บอก หลอกให้เราไปแพ้ก้าวฉันนี่อายเขาพาไปทั่วเลยเนี่ยค่ะ
ใช่พระองค์ท่าน อายคนเดียวไม่พอพาเก้าของท่านอายไปด้วยแม่ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิลูก ไอ้กษัตริย์เทพทัพเทพทอง อัญเชิญให้เรา ไปประลองฝีมือ เพื่อจะหาคู่แต่งงานให้น้องสาวของมัน แต่ไม่กลับมามวยล้มต้มคนดูมาหลอกเรา ทำไมเราต้องอับอายขายนะ
ใช่พี่ครับเสด็จพ่อ
แต่เจ้าไม่ต้องห่วงไปลูกพ่อ
ทำไมพี่
เพราะว่าวันนี้ครบกำหนดหนึ่งปี ที่พ่อเคยลั่นสัจวาจาไว้เลย ว่าจะยกกองทัพไปแก้แค้นอีนาตยาและอีลามิทรให้จบได้
เก้าของฉันก็พร้อมแล้วที่จะออกรบในครั้งนี้พี่
พร้อมแล้วใช่ไหมลูก
ใช่พี่
เพราะฉะนั้นใส่ทหารทุกกองทัพ จัดเตรียมพลทหารไว้พร้อมสับวันนี้ข้าพเจ้าจะเดินทางไปตัดหัวกษัตริย์เทพทัพเทพทอง และก็อีนาตยา ไล่ลามีทรมาแก้แค้นกับเราในครั้งนี้จงได้
รับที่เก้าพี่กับเสด็จพ่อ
รับที่เก้าแม่
ทุกคนเตรียมพร้อม
แล้วสั่งทหารเสร็จสับให้ยกกองทัพไปต้อน อันตัวของเรา จะรานรอน จะบุกตอน ลุกไล่
พระองค์กำทับรีบรับบัญชาจะเป็นทัพหน้าไม่หนี จะบุกไทยเหนือคราวนี้ เราจะไม่หนี หายหน้า
ไอ้รามินคอนเป็นเคยมันคงจะเผยตัวออกมันก็แค่นกกระจอกที่อยู่กระบอก ไม้ไผ่
อาจทิ้งกระบอกแล้วออกหนี เหมือนนกอินทรีจะไป
เชิญเสด็จพี่เอาเสด็จพ่อ
เธอเสด็จเที่ยวของท่าน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง ทุกคนก็มีความแค้นให้กับหญิงที่มีนามว่า นาฏ